หมัดหน้าแหย่เข้าไปครับ หมัดหน้าแหย่เข้าไป หมัดหน้าแหย่เข้าไป หมัดหน้าเข้าไปครับ หมัดหน้าเข้าไป ยาว ป้องกันตัวให้ดี ยาว ป้องกันตัวให้ดี โอ้ย โอ้ย มีหมัดหน้าด้วยยาว มีหมัดหน้าด้วยยาว มีหมัดหน้าด้วย หมัดหน้าไม่มีเลยยาวอะ หมุนไปให้ได้ หมุนไปให้ได้ หมุน หมุน หมุนไป หมุนไป หนีไปยาว หนีไป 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 หมุนไป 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 โอ้ย พี่ หมุนไป หมุนไปพี่ พี่เลือกต่อย พี่เลือกต่อยไป